ระยะฟื้นฟูสภาพร่างกาย ภายหลังผู้ป่วยฟื้นตัวดี ย้ายออกจากหอผู้ป่วยวิกฤต ไปพักฟื้นต่อที่หอผู้ป่วยสามัญศัลยกรรมหัวใจ และหอผู้ป่วยพิเศษศัลยกรรมหัวใจ ต่ออีกประมาณ สองถึงสาม วัน ท่านอาจมีอาการปวดแผลผ่าตัด สามารถแจ้งพยาบาลเพื่อขอรับประทานยาบรรเทาอาการปวดได้ ท่านจะต้องฝึกออกกำลังกาย ทำกายภาพบำบัด บริหารปอด ฝึกการหายใจ และการไอขับเสมหะออกอย่างมีประสิทธิภาพ ขณะอยู่โรงพยาบาล ท่านจะได้รับการเปิดทำแผลทุกวัน พร้อมทั้งได้รับคำแนะนำการดูแลบาดแผลจากพยาบาล การเตรียมความพร้อมก่อนกลับบ้าน ท่านจะได้รับการเตรียมความพร้อมก่อนกลับบ้าน โดยการประเมินจากแพทย์ ว่ามีความพร้อมจะกลับไปดูแลตัวเองต่อที่บ้านได้หรือไม่ เมื่อท่านกลับบ้าน ท่านจะได้รับคำแนะนำการปฏิบัติตัวดังนี้ ท่านต้องได้รับประทานยาลดความดันโลหิต และยาลดไขมันในเลือดอย่างต่อเนื่อง ไม่ปรับหรือหยุดยาเองนะคะ หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีไขมันสูง อาหารรสเค็มจัด อาหารสำเร็จรูป ของหมักดอง เครื่องดื่มชูกำลัง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ แนะนำเรื่องการดูแลแผลต่อเนื่องดังนี้ แผลผ่าตัดบริเวณหน้าอกใช้ไหมละลาย ไม่ต้องตัดไหม หากแผลแห้งดี ท่านสามารถอาบน้ำได้ตามปกติ และใช้ผ้าสะอาดซับบริเวณแผลให้แห้ง หลีกเลี่ยงการแคะแกะเกาแผล แผลเย็บที่ใส่ท่อระบายต้องทำแผลทุกวัน และต้องตัดไหมหลังจากเอาสายระบายออก สิบถึงสิบสี่ วัน ขณะทำแผลไม่แหย่เข้าไปในรูแผล แผลจะแห้งและติดกันเอง แผลเย็บบริเวณกระดูกซี่โครงด้านซ้าย ต้องเอาแม็กเย็บแผลออกหลังผ่าตัด สิบถึงสิบสี่ วัน หากมีอาการปวดบวม แดง ร้อน หรือมีสิ่งคัดหลั่งไหลออกมาจากแผล ให้มาพบแพทย์ก่อนนัดได้ งดสูบบุหรี่และหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ชิดกับคนที่สูบบุหรี่นะคะ งดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ ชา กาแฟ หลังผ่าตัด สาม เดือนแรก ท่านต้องงดยกของหนักเกิน ห้า กิโลกรัม แต่สามารถออกกำลังกายได้ โดยการเดินช้าๆ วันละ ยี่สิบ นาทีพอค่ะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ วันละ หกถึงแปด ชั่วโมง หลีกเลี่ยงการนอนดึกและความเครียด ท่านจะได้รับใบนัด บันทึกรายงานประจำตัวการผ่าตัดที่ได้รับ ยาที่ท่านรับประทาน ใบนัดตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์กลับบ้านด้วย เมื่อจำหน่ายออกจากโรงพยาบาลสองสัปดาห์ ท่านจะต้องมาพบแพทย์ตามนัด ท่านจะได้รับการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หลอดเลือด เพื่อติดตามอาการทุกหนึ่งเดือน สามเดือน หกเดือน และทุกๆหนึ่งปี เพื่อตรวจสอบตำแหน่งที่ใส่หลอดเลือดเทียมว่ามีรอยรั่วหรือไม่ ทั้งนี้อาจมีภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นได้ คือภาวะไตวายจากการใช้สารทึบรังสี